สาม กุลสูตร ว่าด้วยตระกูลที่ภิกษุไม่ควรเข้าไปหา และควรเข้าไปหา สิบสาม ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการ ภิกษุยังไม่เคยเข้าไปหา ก็ไม่ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปหาแล้ว ก็ไม่ควรนั่งใกล้ องค์เจ็ดประการอะไรบ้าง คือ ตระกูล หนึ่ง ต้อนรับด้วยความไม่เต็มใจ สอง ไหว้ด้วยความไม่เต็มใจ สาม ให้อาสนะด้วยความไม่เต็มใจ สี่ ปกปิดของที่มีอยู่ ห้า มีของมาก แต่ถวายน้อย หก มีของประณีต แต่ถวายของเศร้าหมอง เจ็ด ถวายโดยไม่เคารพ ไม่ถวายโดยเคารพ ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการนี้แล ภิกษุยังไม่เคยเข้าไปหา ก็ไม่ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปหาแล้ว ก็ไม่ควรนั่งใกล้ ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการ ภิกษุยังไม่เคยเข้าไปหา ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปหาแล้วควรนั่งใกล้ องค์เจ็ดประการอะไรบ้าง คือ ตระกูล หนึ่ง ต้อนรับด้วยความเต็มใจ สอง ไหว้ด้วยความเต็มใจ สาม ให้อาสนะด้วยความเต็มใจ สี่ ไม่ปกปิดของที่มีอยู่ ห้า มีของมาก ก็ถวายมาก หก มีของประณีต ก็ถวายของประณีต เจ็ด ถวายโดยเคารพ ไม่ถวายโดยไม่เคารพ ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการนี้แล ภิกษุยังไม่เคยเข้าไปหา ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปหาแล้วควรนั่งใกล้ กุลสูตรที่สาม จบ